ครั้งแรกคิดว่ามันแมลงมันมารบกวน
ไม่ไม่ครับ
ไม่มาเลย
ไม่มา
ดูแมง
อืม
นี่แต่นี่ก็ต้องป้องกันแต่ก็ต้องฉีดป้องกันใหม่
ปอได้ แมงปอจะไม่มี
อืม
แต่หญ้าก็ยังรก
ดู
แมงปอมัน
อืม
มันมามันมันมาหากิน
แมงปอมันธรรมชาติเขาไงเ
ครับ
เออ
ครับแมงปอหากินพวกเพลี้ยครับพวก
พราะว่าที่นี่มันปลอด
หากิน
ไอ้พวก
หากินพวกเพลี้ยพวกอะไร
พวกเพี้ย
ครับแมงปอ
ถ้าถ้ามีถ้ามีแมลงปอบินเนี่ยโอ้สบายเลย
ครับ
แสดงว่าที่นี่
มันกินเพลี้ย
แสดงว่าที่นี่ที่นี่
ปลอดภัย
ครับ
ปลอดภัยสมบูรณ์
ปลอดภัยเนาะ
เออ
เออสมบูรณ์
สมบูรณ์
อืม
แมงแมงปอเป็นตัวชี้วัด
เพราะว่า ปลอดสารไง
อืม
ครับ
ถ้ามีสารเคมีแมงปอจะไม่ลงเลย
อ่าถ้าถ้ามี
ไม่มี
ไม่มา
สารเคมีแมงปอไม่มี
ใช่
ไม่มี อันนี้ปลอดสารเนี่ย
<laughs> อ่านี่ปลอดสารแน่นอน
โอ้แมงปอเต็มเลย
ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมอ่า ที่ที่ที่ไหนครับเนี่ยโทษฮะ
ชื่อเรียกง่ายๆชื่อแจ็คเลยครับ
อ่า
ส่วนพี่แจ็ค
ที่
ที่
ที่ที่ไหนครับที่ที่ตั้ง
ที่ ขึ้นอยู่ที่อำเภอปากช่องตำบลคลองม่วงครับ
อ๋อ ก็ปลูกอะไรเยอะแยะ
ก็ทำ
มี
<laughs> ทุกอย่างแล้วครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เริ่มเป็นสวนทุเรียน
อ่า
แล้วก็ไร่อ้อย
อ่า
ไร่ข้าวโพดไร่มันไร่น้อยนา
ครับ ครับ โอ้
แล้วก็ทำผัก
ครับ
ทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่างเลยเนาะ
ครับ
โอ้แล้วกี่กี่ประมาณสักกี่ไร่ฮะเนี่ย
ถ้ารวมๆหมด
รวม
ถ้าแยกเป็นก็ข้าวโพดอยู่สองร้อยไร่
โอ้
อ้อยตอนนี้มีอยู่ร้อยไร่
ครับ
น้อยนาก็ลงไว้สามสิบ
โอ้
ทุเรียนลงไว้สิบห้า
โอ้
สิบห้าไร่ สองร้อยไร่ โอ้โห นี่โอ้โห
โอ้ครับ
ก็ดูแลนี่ครับ จะมีเด็กๆลูกน้องเลยครับช่วย
เอออ๋อมีก็นี่นี่นี่ผู้ช่วย
นี่ผู้ช่วยครับ
อ๋
ทีม
น้องๆ
ออ๋อ
งาน
ทีมงาน ทีม
ทีม
แนะแนะ
งาน
งาน
แนะนำตัวสักหน่อยนะชื่อโทษครับเรียกใคร
อ๋ออันนี้ก็ มือขวา <laughs> ชื่อศักดิ์ครับ
อ๋อมือขวา ชื่อ อ่าชื่อศักดิ์อ่า
อันนี้ชื่อเหวียน
อ่า
อันนี้ชื่ออาร์ต
อ๋อ
อีกคนหนึ่งอ้าวมาดิเดียว
อ๋อ
มาเข้ากล้องแล้ว
มา
เออเนี่ยเป็นคนขี้อายหน่อยเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวจะพาผมไปดูอะไรบ้างฮะเนี่ย
ครับ เดี๋ยวจะเข้าดูสวนก่อนครับก็เข้าดูนี่ก่อน
ดูดูเข้าไปดูเนาะ
ครับ เป็นพวก
เออ
จำพวกไรนา
ครับ
แล้วก็ทุเรียน
ครับ
อ้าว วันนี้ บริษัทกรวันฟาร์มนะครับก็มาติดตามผลงาน ของเกษตรกรที่ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของเรานะครับ ก็อยากทราบว่าผลการใช้เป็นยังไงครับ
ถ้าบอกตัวก็ดีเลยครับ
อืม
จากที่เลือกใช้มา พวกก่อนๆก็มันไม่ได้ผล พอมาถึงที่ตัวนี้ก็
อืม พอใจ
ถือว่าพอใจมากนะครับ
เออ
ที่ว่าผมก็ว่าดีเลยแหละใน
เออ
ก็อยาก ก็เลยใช้ไปเรื่อยๆกับพืชทุกผักที่มันเป็นพืชที่เป็นเขียวของเราเนี่ยที่มันเป็นในเนี้ย
ครับ อ่า อ่าใช้ได้ใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ก็ใช้ทุกอย่าง ใช้ทุกครับได้หมดตั้งแต่ผัก ข้าวโพดอ้อย
อืม
อืม
ใช้ทุกอย่าง
ใช้ทุกอย่างที่มันที่มันเป็นที่เป็นสวน
ที่ที่มีในสวนเรา
น้อยนาเนาะ
น้อยหนงน้อยหนาครับใช้เห็นผลไวครับตัวนี้
เห็นบนไว
สามวันนี่แตกต่าง
ครับนี่ทุเรียนพันธุ์อะไรเนี่ย
อืม
อันนี้พันธุ์ เป็นในพวกหมอนทองฮะแหละครับ
หมอนทอง
จะปลูกแต่หมอนทอง
กี่ปีแล้วคะพี่ต้น
อืมหมอนทอง
อันนี้เข้าปีสามยังไม่เต็มครับเนี่ย
โอ้
อันนู้นสองสองปี
อ๋อ
พอตัวที่แรกพวกนี้จะไม่ค่อยสนใจปลูกทิ้งเฉย
อืม
อืม
ๆก็เลยไม่ต้องพงมาเลยก็จะเริ่มสวนใหญ่นั่นมาลงจริงๆจังๆสิบห้าไร่นั้น
น้อยนาก็อะไรนะเพชรปากช่อง
คำนาพิไปช่องครับ
อ่า
แล้วก็ไอ้เป็นน้อยหนาพื้นเมืองอย่างเงี้ย
พื้นเมือง
ครับทำหมดนะครับที่มัน
อ่าทำทำหมดทุกอย่าง
ครับ
<laughs> ผลการใช้ก็พึงพอใจ
โหก็พูดถึงก็พอใจมากแล้วครับจากตัวนี้
ครับ แล้วอัตราส่วนการใช้นะครับ
ก็ใช้ตามนี้เลยครับที่ใช้
อ่าตามตามตามสลากนี่ทุกอย่าง
ครับ แต่ส่วนมากผมถ้ามันฉีดถ้าพอฉีดมือปกติมันจะลงน้ำมันจะน้อยหน่อย
อ่าครับ
ผมก็จะเพิ่มเป็นอย่างขวดเนี้ยผมจะใช้อยู่ห้าถังเท่ากับพันลิตร
อ่า
ใช้ได้พันลิตรก็ฉีดไปเถอะ
ห้าถัง
ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ
อ๋อใช่พันลิตรที่จริงที่จริงมันได้สองพันลิตรนะ
ถ้าจะหลับข้าวโพดครับอ้อย ครับถ้าจริงก็ได้สองพันลิตร
อ่าอ่าอ่าสองพันลิตรแต่นี่เราเอาเข้มข้นหน่อย
แต่ว่านี่ผมมันลงน้อยแต่ถ้าเราฉีดปริมาณมันก็เหมือนแล้วครับผมจะได้อยู่ประมาณสามสิบไร่สี่สิบไร่
อ๋อ
อ่
ได้
อ๋อ
า
เพราะมันใช้เป็นน้ำน้อย
ประมาณ อ่าอ่าครับใช้น้ำน้อยอ่า
เพราะจะใช้เป็นในแบบไปฉีดกระจายไม่ได้ใช้เครื่องแรง
อืม
ครับ
ถ้าอยู่อย่างสวนนี่มันจะใช้เครื่องแรงก็จะใช้ตามส่วน
อ่า อ่าได้ตามส่วนครับครับ
อืมอ่า
แล้วก็จะฉีดลงต้นแล้วก็ฉีดลงพื้นไว้
ครับ
อ่าอ่า
อ่า
ตามที่
ตามที่เขาบอกทุกอย่างอ่าอ่า
ได้ศึกษาดูครับที่อาจารย์แกพูดไว้
ครับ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 
อ่า
ก็จะฉีดใส่บน
ครับ
เออ
แล้วก็ฉีดลงดินไว้
ที่เลยอ่า
ใช่
ถ้าเราไม่มีเวลาเราจะมีเวลาอยู่ในไร่ที่สวนแล้วก็ทิ้งไว้
อ่า
ครับ
อ่า
มันก็จะดูแลของมันเอง
อ่า
อืม
เราก็เอาเวลาไปเข้าไร่ก่อนถ้าจากไร่แล้วก็มาเข้า
<laughs>
เพราะเพราะงานเราเยอะเนาะ
สวนต่อ ครับมันเยอะครับมันได้
อ่า มีหลายอย่างธรรมดาธรรมดา
ทำก็
มีหลายอย่าง
แต่ก็ใช้กับทุกพืชแล้วที่มาเนี่ย
นะครับครับ
อ๋อ
ใช้ได้หมดตั้งแต่นู่นนะยันผักตั้งแต่ผัก
ครับ
ยันสวน
อืม
ยันพืชไร่
ครับ
ระยะสั้นระยะยาวใช้
ครับ
คือทุกอย่างที่มีในสวนคืออาดีอย่างเดียวเลย
ครับตัวเดียวเลยครับ
แล้วแล้วมีอย่างอื่นไหม
เออ
ไม่ครับมันเมื่อก่อนบอกตรงเคยใช้แต่มันมันไม่เห็นผล
เออ
อ๋อครับครับ
ไม่เหมือนอาร์ ดี อาร์ ดี นี่ใช้สามวันนี่มันจะแตกต่าง
อ่า อ่า
เห็นเห็น
ผิดเห็นผลไปเลย
เห็น
เห็นความแตกต่างกันเนาะ
เห็นความแตก
ครับ
เออ
ต่าง
เห็นได้ชัด
เห็นความแตกต่างครับ
<laughs> น่าอย่างมันนะครับนั่นนะมันไม่ธรรมดาพันนั้นมันจะไม่โตขนาดนี้
อ่า อ่า
แต่นี่มันมันฉีดทุเรียน
อืม นะ
อ่า
มันก็จะ โตเป็นในนั้นหน่อย
อืม
อืม
จะใหญ่ๆปุ๋ยไม่ต้องใส่นะครับมันนะที่ผมฉีดไว้นะเสียบไว้กันลม
อืม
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 แล้วก็ไปให้มันดูแลครับทุเรียนน้อยช่วงที่ผมไม่
อืม
ครับ
ไม่มีเวลาที่จะเข้าไป
อืม
ที่จะเข้ามาดูสวนเท่าไหร่มันต้องไปอยู่กับไร่เป็นเวลานี้
อืม
<laughs> ก็เลยต้องเอา
งานเราเยอะอ่าก็มีลูกน้อง
อาร์ดีแหละครับฉีดช่วยมันไว้
ครับ
มีลูกน้องคอยดูแลอยู่
ครับ
อืม
ครับ
ก็ใช้ได้ลูกน้องมาช่วย
อ๋อไอ้ตอนนี้ทุเรียนทุเรียนนี่ก็เริ่ม
ตัวนี้ถ้าปีครับ ครับ
โอ้แตกแตกใบอ่อนเริ่มเริ่มสวยแล้วเนี่ย
เริ่มแตกอ่อน ครับ
นะเริ่มสวยเริ่มสวย
เอาไปไปไปดูไปดู
เริ่มจะเดินครับ
เริ่มสวย
ชมหน่อย เนี่ยแตกใบอ่อนเริ่มสวยแล้ว
อีนี่ตัวนี้อยู่ประมาณที่น่าจะสองปี กับสองเดือนมั้ง
อืม
ครับ และอีนู่นอีส่วนนู้นก็จะอยู่ที่
อ่า
หนึ่งปีกับสามเดือนที่ว่าสวนใหญ่ที่ทำลง
โอ้โหนี่ตีแตกแตกใบเริ่มเนี่ยเป็นเป็น
แตกเริ่มเริ่มเริ่ม
ถ้ามีเวลาก็ฉีดแล้วครับแต่ว่าถ้า
ใบ
อ่า
ไม่มีเวลา <laughs> มันก็
อ่า
คือว่าฉีดแล้วก็ทิ้งไว้
อ่านี่แตกใบอ่อนอ่าแล้วถึงกิ่งก้าน
แล้วแล้วระยะที่ที่เราฉีดพูดนะครับกี่วัน
ถ้าธรรมดาถ้านั้นนะถ้ามีเวลาผมก็จะประมาณสักสิบห้าวันจะได้ครั้ง
อืม
อ๋อสิบห้าวันสิบ
หนึ่ง
อ๋อ
ห้าวัน
แต่ถ้ามันไม่มีเวลาก็ไล่ก็ต้องบางทีเป็นเดือน
ก็ยาวออก
<laughs>
<laughs> ก็
ไป
บอกตรงก็ยังไม่มีเวลาที่
อ่า
ครับอ๋อเวลา
จะดูแลเท่าไหร่
อ่า
เวลาเรามันเยอะหน่อยนะ
ครับเวลามัน
ครับครับ
ต้องมาอยู่กับไร่ก็
เพราะงานเราเยอะ
ครับครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยก็คือสิบห้าวันใช่ไหมอ่า
ครับสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
แต่เกินนั้นมันก็ได้ครับแต่เราก็ฉีดให้มันโชกๆไว้หน่อย
ก็ได้อยู่ อ่า อ่าอ่า
อ่า
กับพื้นเนี่ย
ครับ
เผื่อ
ครับก็ฉีด
เผื่อไว้ครับฉีดรอบ
เผื่อ
ครับ
พุ่มให้มันพื้นทิ้งไว้
ครับ
อ่ามีมีระบบน้ำด้วย
อ๋ออ๋อ อ๋อระบบน้ำระบบน้ำ
ครับมีระบบน้ำครับแต่นี่จะต้องเปลี่ยนหัวใหม่
ครับ
ครับ
มันใกล้
อ๋อถ้าถ้าถ้าใหญ่มาแล้วเนี่ยอันนี้
อ่ามันก็ขยับขยับออก
ครับต้องขยับออกไปโน่น
ครับ
อ่า
แล้วครับทีนี้
ขยับไปอ่าครับ
ขยับออก ครับ
พอตอนนี้ผมปลูกตอนต้นน้อยก็ยังไม่ขยับ
อ๋อตั้งแต่ต้นน้อย
อ๋อเขาเขามี
ครับ
มี
อ่า
เดี๋ยวก็
นั่นด้วย
อ่า
เออย้ายได้ย้ายได้ขยับได้
ครับเดี๋ยวก็ย้ายได้ผมทำแบบย้ายได้
แต่ แต่อัตราโอเคละว่าว่ามันก็ไม่ไม่นั่นเพราะว่า ผิวมันสวย
ครับ
ฮะยังไม่
ใบก็เริ่มนั่นแล้วนะ
ถ้าฉีดแล้วมันก็เห็นผลเลยครับถ้าเราฉีดนะสามวันเท่านั้นแหละรู้เรื่อง
ครับครับ ถ้า
อ่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าผ้ามันใช้เยอะไปเลยไปเนี่ยมันจะออกเป็นเขียว
ครับ
อ่าเขียวเนี่ยมันจะแสดงว่ามันมันใช้ใช้เยอะ
นี่ก็ ถ้ามีเวลามันจะครึ่งเดือน
อันนี้อันนี้อัตรามันโอเคอ่า
ครับ
ครึ่งเดือนจะครั้งหนึ่ง
ครับ ครับแล้วแตกแตกใบอ่อนใบเนี่ยเอาแตกใหม่
อ่า เริ่มเริ่มแตก
ครับ
ข้อสำคัญคืออย่ามากแค่นั้นเอง
อ่า
ครับ
เออถ้า
ยิ่งน้อยยิ่งดี
<laughs>
อย่ามาก
ถ้าปกติใช้รถผมก็จะใช้ตามส่วนแ
อ่าอ่าครับ
ตามส่วนห้า
ต่ถ้าใช้ตามแบบถ้าคนไป
อ่า
อ่า
ฉีดในไร่อะไรอย่างเงี้ยสเปร
อ่า
ครับ
ย์น้อยๆมันจะออกน้อยก็จะเพิ่ม
ครับ
เพิ่มเพิ่มไปนิด
ครับ
แต่ว่าขวด
นึง
อืม
หนึ่งมันก็ได้เยอะ
ครับ
เยอะเยอะมาก
สามสิบไร่
ครับ
สามสิบสี่สิบไร่นี่แหละ
ได้เลย
อ่าได้
ถ้าพวกไร่ข้าวโพดไร่อ้อยพวกเนี้ย
หนึ่งขวดใช่ไหม อ่าอ่าอ่า
อ่าใช่
ก็ฉีดไปตาม
ตามครับ
ที่เราว่าดี <laughs> เราก็ใส่แต่ผม
ครับ ครับ
สำคัญ
ใส่หมดผมใส่ ทุกอย่างอะ
อืม
สำคัญคือมันไม่อันตราย
ฉีดใช้ ครับ
อ่า
นะลูกน้องเราก็สบาย
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย ไม่ต้องมาปิดปากปิดจมูกเนาะ
ครับตรง
ครับ
อ่า
มันดีตรงนี้แหละครับ
เออ
ถ้าปิดปากปิดจมูกก็โอ้โหมันก็อึดอัดเนาะ
เออ
พอดีมา
เออ
เวลา
เห็นที่ตัวนี้มันก็เห็นผล
ฉีดฉีดไปก็อึดอัดไป
เออ เอาแล้ว เราเรารู้รู้จักทางไหนทางทางทาง
อ๋อ
YouTube
การศึกษาทางไอ้ YouTube นี่แหละครับศึกษาเข้าไปหา
เออ ครับครับอ๋อ
อ๋อ
ด็อกเตอร์เข้าไปดูในว่าอันตัวไหนมันจะดี
อ่าอ่า
ก็เลยพอดีไปค้นหลายตัวอยู่ที่มี
แล้ว เออ
บางตัวมันก็เออฉีดแล้วไม่ดีสองทีผมก็ทิ้ง
อืม อ่า
อืม
แต่นี่มาเจอตัวนี้
อ่าแล้วฉีดฉีดฉีดแล้ว
ผมก็เลย ก็ฉีดมาตลอด
อ่าเห็นความแตกต่างเลย
น่าจะครบปีได้เลย
อ๋
ครับเอ
มั้งครับเนี่ย
อ
ที่มันจะแตกต่างพอเริ่มจากเอาส่วนนั้นเข้ามาผมก็
อ ครับ อ่าอ่า
เอามาใช้เลย
ครับ
อ้อยอ้อยอ้อยนี่ก็ได้นะ
อืม
ครับได้ครับอ้อยก็ได้ครับ
ถ้าเรา
อ่า
เราตัด
อ้อยแล้วฉีดบะเขียวเลยครับ
เขียวเลยใช่ไหม
สมมติเราเราตัดออกไป
ครับ
อ่า
เนี่ยตัดเข้าโรงงานไปแล้วปุ๊บทีนี้เราจะบำรุงใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ย
อ่า
เราเราฉีดเลย
แล้วก็ฉีดต่อ
ฉีดต่อเลย
อันนี้นี่
ครับ
อ่า
ของเราเนี่ยนะถ้าถ้าฉีดตอนบำเริ่มบำรุงตอใช่ไหม
แต่ครับปีนี้ว่าจะนี่แหละพออ้อยเริ่ม
หนึ่งหนึ่งตอหนึ่งหนอเนี่ยมันจะออกมายี่สิบสี่หน่อเลยนะหนึ่งหนึ่งกอเนี่ย
อ่าอ่ามันจะแตกกอ
อ่า
ครับ
มันจะแตกกอได้เยอะ
แตกกอออกแตกยี่สิบสี่หน่อเลยนะ
แตกครับแตก
<laughs>
อ่าอ่า
ผมฉีดเนี่ยก็แตกเลย
อ่า
อ้อยนะสำหรับอ้อย
มันสำปะหลังนี่โอ้โหครับ
เมื่อวานนะเข้าไปดู มันสำปะหลังก็นู่นแหละครับคุณ
ครับครับเนี่ยแตกมัน
ได้ละอองจากทุเรียนในสวน
นี่นี่เท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยมัน
อ่า
มันนี่ปลูกเดือนมีนาครับ
หัวดก
มีนาเม
หัวดกหัวใหญ่
มีนาเมษาพฤษภามินากรกฎา
เมษาพฤษภามิถุนา
อืม
สิงหากันยา
อ่า อ่า
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนอ่า
อ่า
ยังไม่ถึงเจ็ดเดือนหกเดือน
<laughs> เออ
พอมันปลูกประมาณวันที่ยี่สิบกว่ามีนา
อ่า
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้กันยาก็ยี่สิบก็น่าจะชนหกเดือน
ครับ
อืม
น้ำหนักมันจะดีหัวมันจะใหญ่
ครับ
ครับ
แป้งจะเยอะ
อันนี้เริ่มไปใช้ในไร่ครับนี่ที่แรก
แป้งจะเยอะ อ่า ครับ
เออใส่ก็เลยไปใส่ในไร่หมดทีนี้
อ๋อ
คือประโยชน์มันเยอะครบวงจรพูดง่ายๆเนาะ
ครับ ก็เห็นจะเป็นพืชทำ
อ่า
ครบวงจร
ตั้งแต่ผักแล้วครับทำตั้งแต่
ครับ เออ
อืม
ก็
ใช้ตั้งแต่ฉีดใส่ผักมาเลย
ครับอ๋อนี่นี่นี่ปลูก
ผักมันอยู่ข้างหลัง
ปลูกสลับกัน
ครับอันนี้เอามาแซม
ทุทุเรียนทุเรียนกันน้อยนา
ครับ
อ่าเออ
ตอนนี้ก็ทีหลังนู่นมันจะเป็นสวนสวนใหญ่สวนที่เพิ่งปลูกได้ปีกับสามเดือน
อืม
อีนี่ปลูกไว้เมื่อ
อันนี้อันนี้เท่าเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้มันในตัวซ่อมครับนี่มดก็กวนครับ
อ๋อตัวซ้ำ อ๋อถ้าแต่แตกไปเยอะแตกไปเออ
มันตอนนั้นไม่ค่อยมาสนใจมันเข้าน้ำระบบน้ำก็ไม่มีแต่ก่อนไม่ได้ท
เออ อ๋อผมนะ
เอ อ
ำปลูกแล้วก็ทิ้งเลย ก็
อ๋อ
อืม
กล่าวว่าจะเอาปลูกไว้แค่กินเฉยๆไง
อ่าบำบำรุงมันอ่า
ประมาณสามสี่สิบกว่าต้นตรงเนี้ย
ครับ
อะไรตรงนู้นมันมีอยู่ทั้งหมดมันก็ถ้าทุเรียนก็อยู่ที่ เกือบห้าร้อยต้น
อ
อ๋อทุเรียนทั้งหมด
ืม
ครับ
ครับ
เกือบห้าร้อยต้นอืม
อ๋อ
เดี๋ยวพอไอ้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาน้อยหนานี่ออกครับเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าต้นนี้กว้างครับต้องต้องดึงน้อยหนาออกหมด
พอพอพอ พอพอทุเรียนใหญ่ อ่าพอทุเรียนใหญ่แล้วเนาะ
เพราะทุเรียนใหญ่ครับ
ครับ
อันนี้คือ
อ๋อ
อืม
ปลูกว่ากันคือช่วยปรับอุณหภูมิมัน
อ่า
อ๋อ
เพราะที่นี่บางครั้งอุณหภูมิในตอนหน้านู้นมันจะร้อน
ครับ
มันจะขึ้นไปถึงสามสิบ
อ๋อ
สี่สิบ
โอ้
อืม
องศาอะไร
โอ้
ใช่ใช่
แบบเนี้ย
ร้อนเนาะ
ใช่มันร้อน
ครับสามสิบ
ร้อนจัด
ร้อนจัดอ่า
เก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดขึ้นไป
ครับ ถ้าถ้าถ้าร้อนจะจัดนี่ก็ต้องบำรุงน้ำหน่อย
ครับ แล้วก็เอาน้ำ
ครับ
ช่วยสเปรย์อันนี้ก็บำรุง
ครับ
มันปรับปรับอุณหภูมิได้
ครับ
อืม
ให้มันลดอยู่
แต่ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนมันก็ก็ไม่ไม่มี
ครับไม่มีปัญหาครับช่วงเนี้ย
ช่วงนี้สบาย
ปัญหาครับครับ
ครับ
สบายหน่อย
ถ้าพอหน้าแรงแรงเราก็ดูดูแลน้ำหน่อย
โอ้
ครับ
ครับ
พอหน้าแล้งก็เริ่มเอาน้ำเข้า
อ่า ครับ
อืม
โอ้แล้วน้อยนาเป็นไงครับทุเอ่อปีนี้ผลิตผล
ในหน่ายอีช่วงนี้ของผมก็เพิ่งเพิ่งจะมาลงไอ้นี่ลงเหมือนจะลงไว้กินน่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เริ่มลงเป็นสวนใหญ่แต่มันอยู่
อืม
อ่า
ข้างนอก
อ่าตอนนี้เริ่มขายแล้ว
ยัง
ตอนตอนแรกก็ทำกิน
<laughs> เริ่ม
ยังยังครับยังยังยังเอาแค่กินก่อนตอนนี้
ตอนแรกตอนตอนแรกเริ่มกิน <laughs> ไม่กิน
เอาแค่กินก่อน
เดี๋ยวอีกปีหน้านะครับปีหน้าอีกปีนึงปีนู้นก็
ครับ
อ่า
อ่า
ขายเต็มรูปแบบ
อ่า
อ่าอ่า
แล้วปีหน้าก็จะลงเพิ่มลงไปอีกกับ
ครับ
ไอ้น้อยนา
ครับ
ปีนี้ได้ไว้อยู่ประมาณเกือบห้าพันต้นปีหน้าก็จะลงอีกประมาณห้าพันต้น
อ่า ครับ อ่า ครับ
อืมครับครับครับ
โอ้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ติดติดป้ายประกาศเลยโอ้ที่นี่ปลอด
ทำ <laughs>
สวน
สารพิษ <laughs> เป็นสวนปลอดสารพิษนะ
สวนปลอดสารพิษ
ครับครับ
อ่า
อ่า
ไอ้พวกโรครากเน่าโคนเน่าอะไรทั้งหลายเนี่ยมันแก้ได้หมดนะทุทุเรียนเนี่ย
ไม่ต้องกลัว อ่า
ใช่ครับจริงอันเนี้ย
มันแก้แก้ได้หมดเลย
พวกผิวพวก
ฉีด
ครับ
ใบอะไรนี่ใบจะสวยผิวจะสวย
ในต้นนั้นเป็นต้นนั้นมันจะขนาดท็อปจะลงอ่ะผมก็ใครใครใคร
อ่า
อ่า
ออกแล้วผมก็เอา
อ่า
เอาไปทาเลย
ครับ
อ่า
หายเลยครับไม่กี่วันนั้นหาย
หายหาย <laughs> อ๋อ
ต้นคืนเลย
ครับนั่นแหละ
อ่าอันนี้เป็นคำยืนยัน
นะ
ครับ
จากผู้ใช้
ครับ
อีต้นนั้นท็อปแบบท็อปมันลงอะ
อ่าเนี่ยหาย
อ่าครับ
ท็อปมันลงมันก็จะเหลืองเหลือง
ครับ ใช่
ก็เลยไปแคะแคะแคะหนอกแล้วเอา
อันนี้ทา
นี่ที่ใส่
อาดี
อ่าฉีด
ทา
หายเลย
อ่า
หายเลยครับ
อ๋อ
ไม่ถึงอาทิตย์มั้งใบเขียวขึ้นมาสมบูรณ์
เออ
อ่าครับ
ต่อ
อืม
อืม
ก็นาเงาะนะครับที่ผมฉีดไว้อ่ะ
อ่า
อีต้นนั้นอ่ะ
อ๋อ
อื
นู่น
ครับได้แค่ปีกว่าเมื่อปีกายผมได้กินลูกแล้วนะ
อ่านะ
เออ
<laughs> เงาะต้นนั้นนะ
ปีกว่าๆเลยนะ
ครับ
ครับปีกว่าเอง
อ๋อได้ได้ได้กิน
โอ้
ได้กินลูกเลยครับ
ลูกเลย
เออลูก
เออ
ลูกใหญ่ดีไหม
มันโตใหญ่
อ่า
มันนี่ที่นี่มันเป็น
รสชาติแล้ว
เงาะเขียวเหมือนของปากช่องครับ
แล้วรสชาติเป็นไง
อ๋อ
อร่อยครับที่
อ่าอร่อยอ่า
อ่าอร่อย คือถ้าฉีด ถ้าฉีดถ้าฉีดอาร์ดีเนี่ยรสชาติจะจะนำมาเลยนะ
ครับ
แน่นอน
อ่า
ก็ยังว่ามันมันออกปี
<laughs>
ปีนึงอ่ะปีกว่านั้นประมาณอยู่ที่ปี ปีไม่น่าจะถึงพออีนี่มัน
อืม
อีเนี่ยผมปลูกอยู่แต่มาปีสามสองปีสามเดือนแล้วผมกินแต่ปีกายอ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อืม
เงาะก็โตเร็วมาก
งอโตเร็ว
ครับยิ่งฉีดสายยิ่งโตเร็วทุกพืชแหละยิ่งฉีดยิ่งโต
ครับ อืมอืม
เดี๋ยวได้กินเพชรปากช่องอีกกันเนาะน้อยหนาเนาะ
เนี่ยที่ผม
เราเข้าไปเดินดูทางในทางในกันหน่อยไหมไปไปไปดูดูกันหน่อยมาตามมา
อ่าอ่าอ่า
อืม
พอดีช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มันก็จะเริ่ม
ครับครับ ครับ
หลังจากนี้จะเริ่มมีเวลาครับเพราะไร่มันเริ่มจะลงตัวจะหยุดนิ่งแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ครับ
ก็เริ่มมาฉีด
อ๋อ ครับอันนี้ก็ปลูกแซม
ครับนี่ปลูกแซม
อื
<laughs>
ม
เออ
สายพันธุ์มาไม่ดีเลยครับเป็นสายพันธุ์ซื้อพันธุ์เล็กมาแต่นี่
อ๋อ
ก้นถุงมันเป็นดินแข็ง
อ๋อ
อ๋อ
ครับเป็นดินแข็งนี่มันรากไม่เดิน
ครับ แต่ถ้าถ้าฉีดเอาเอาฉีดฉีดดินฉีดอะไรแซม
ครับฉีดดินผมจะฉีดดินไว้ด้วย
ครับครับครับ
ถ้ามีเวลาผมก็จะ
โคน
อ่า
ฉีดดินโค่นแล้วก็ฉีดดิน
โคนแล้วก็ฉีดต้นฉีดใบ
อ่าเนี่ยเนี่ยแตก
ครับจะแตกหมดแล้วครับนู่นสวนใหญ่อยู่นู่นแล้วครับ
เนี่ยแตกแตกใบยอดดีเนี่ยเนี่ย
เริ่มแตกยอดแล้วเนาะ
สวนใหญ่เป็นผักเผือกก็ยังอยู่ครับ
โอ้โอ้สวนใหญ่โอ้
เริ่มแตกยอดแตกใบแล้ว
อืม
เนี่ย
เออ
แม้แต่มันเนาะมันใบเป็น
เนี่ย <laughs> ครับ
โอ้ใบไม้
มัน
เดี๋ยว
แปรใบ
เขียวเข้ม
จะทาง
เป็นมัน
เป็นมันเลยไหม
มันได้ครับ
ใช่ใช่
สะท้อนแสงแดดเลย
เนี่ยเงาะเนี่ยมันก็ปลูกเท่ากันพวกนี้
ครับ แสดงว่าคลอโรฟิล
แต่ได้ลูกแล้ว
ครับ
กินลูกแล้ว
เนี่ยพอเราเราฉีดไปเนี่ยดูดูใบเป็นมันเลยเห็นไหม
อืม
ครับ
โอ้โห
แตกครับ
แตกเนี่ย เอองอได้กินลูก
อ่า
กินลูกมาแล้วครับเงาะ
อันนี้ อันนี้สวนสวนใคร
อันนี้สวนอันนี้สวนของคนเพื่อนบ้านครับ
อ๋อ
แต่ก็น่าจะปลูกมาสี่ปีแล้วมั้งเนี่ย
อ๋ออ๋อเขาใหญ่แล้วเนาะ
อืม อืมส่วนใหญ่
ครับใหญ่แล้ว
โอ้นี่เขา
ผสมโคกับมะยงชิด
ใบใบเขา มันเป็นเป็นการทูบนี่เนี่ย
อืมเป็นการถูก
มันอันนี้มันเป็นในมะยงชิดครับมั้ง
อ๋อมะยงมะยงชิดใช่ไหม
ครับมะชงมะปรางนี่แหละ
แต่ใบมัน
อ๋อ อ๋อ
ยอดมันไม่นั่นเนาะ
มะปรางหวานนะ
เออไม่ค่อยแตก
ไม่ใช่มะยงชิดเพราะมันจะลูกเล็ก
อืม
เอามาปางแบบแบบมา
นี่ถ้าถ้า
ครับ
ปางพื้นบ้านเรา
ครับ
ถ้าใช้ถ้าใช้อาดีฉีดนะโอ้โห
แต่ว่า
แน่นอนนะ
รับรองเลย แต่ที่แต่ว่านะเขายังยังไม่ไม่รู้เนาะ
อืม
นี่ครับเนี่ยปีกว่า
เขายังไม่เจอสงสัย
จากต้นน้อยๆมัน
เออ
ยังไม่เจอ
ฉีดแป๊บเดียวต้นใหญ่แล้วก็มันตีลูกเลย
นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวสูงเนาะโอ้โหเนี่ย
มีเงาะ
เนี่ยเนี่ยแตก
เดี๋ยวปีหน้าก็ติดเต็มรูปแบบ
แตกใบใหญ่อ่า
แต่สวย
เออ
ปลูกสองเท่ากับนี่ก็แต่ตอนนี้เท่ากับสองปี
ครับ
ยังไม่ถึงสามเดือนสองปีกับ
เออ
อืม
สองเดือนกว่า
อ่าได้ลูกแล้ว
กินมาตั้งแต่ปีกายแล้วครับกินไปรุ่นหนึ่งแล้ว
กินอ๋อกินมาแล้วโอ้โห
ได้กินไปหนึ่งรุ่นแล้วปีปีกว่าๆ
ครับพอฉีดมาพอ
เออ
เอง
ฉีดปั๊บมันก็ติดเลย
เจอฉีดไป
อ๋อ
ผมก็แปลกใจอ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
เดี๋ยวได้มากินน้อยหนา
เดี๋ยวมันมันจะได้จะได้
ครับ
ได้เร็วได้เร็วอ่ะ
กินน้อยหนาเพชรปากช่อง
อ้าวอ้าวมีอะไรไหมไปดูดูดิตรงนี้อ๋อ
เดี๋ยวได้มาสนใจมัน เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มมาทำตามรูปแบบแล้วครับตอนนี้
ครับครับ
อ่าครับครับ
อืม
เพราะต้องเริ่มดูแลเพราะข้างในมันจะ
ครับ ครับ อย่างว่าเนาะพืชเราต้องดูแลนั่นหน่อยครับมัน
ครับมันหลายอย่างครับ มันต้องดูแล อ้อยด้วย
ใช่โอ้
มันด้วยข้าวโพดด้วย
เออ
ทำเยอะ
เออเนี่ย ลูก
ทั้งทั้งทั้งหมดนี่กี่ร้อยไร่นะครับ
แล้วลูกแล้วลูกน้องพี่กี่คนเนี่ย
ลูกน้องมีหลายครับตอนนี้ไอ้ตอนนี้ที่ประจำที่มาอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่ในไร่ด้วย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ที่ทำอยู่แปดคนครับตอนนี้
อืม
โอ
โอ้แปดค้น
แต่ถ้ามาหน้าอ้อยก็จะเยอะหน่อย
ครับใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่โน้นต้องตัดอ้อยเนาะ
ครับ
เออ
ตรงนี้ใช้เครื่องมั้ง
ครับผมใช้เครื่องตัดครับ
ใช้เครื่องเครื่องหมดเลย
ใช้
อืมเครื่อง
อืม
เครื่อง
ตัดเลย
อืม คนตัดไม่ไหวแล้วเนาะ
เนี่ยแหละครับมันโดน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
โดนอาดีดูต้นมัน
ดูดูมันมันมาดูมัน
นี่มาดูมัน
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย
อ่ะ
เออ
อาดีตัวเดียว
ใช้ใช้ดีตัวเดียวเลยเนาะ
ครับพอฉีดไอ้พวกทุเรียนนี่มันก็
เห็นไหมโคนไหม
นี่
โดนไง
นี่ดู
เนี่ยดูใบ
ครับ
ดูใบ
เนี่ยดูใบดูใบดูใบเนี่ย
เพราะว่าฉีด
ดูใบ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยดู
นี่อาดีตัวเดียว
อาดีตัวเดียวโอ้
ครับ พอฉีดทุเรียนมาฝั่งนี้มันก็โดนหมดนะ
อ๋อโดนอ๋อ
ครับ นี่นี่ดูละออง
ใช่
ครับโดนละออง
คืออาดีเนี่ยใช้ใช้แค่ละอองผ่านมากันใช้ได้แล้วครับใช้แค่แค่ละออง
ครับเป็นละออง ไม่จำเป็นต้องฉีดให้มันถึงลาดอย่างนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องฉีดให้อ่าใช่
ฉีดให้เป็นละอองฟุ้ง
นี่นี่ดูโคน
ครับ
ให้มัน
ดูโคนดูโคน
อืม
ให้มันละเอียดให้เป็นใน
โคนเนี่ยถ้าถ้าโคนใหญ่เงี้ยหัวจะดก
เนี่ย
มันนะนะ
ดูดูดินอ่า
หัวจะดกหัวจะใหญ่
ธรรมดามันสายพันธุ์นี้มันจะไม่ขนาดเลยนะครับ
อ่
อ่าครับ
มันจะเป็นสายพันธุ์
าเนี่ย
เนี่ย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 
เออ
ไม่ได้โตถึงขนาดไอ้
ดูโคนดูโคน
อืม
ไหมเนี่ยเนี่ยโคนใหญ่ ดูโคนเนี่ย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 ไหมโคนใหญ่ โคนใหญ่ที่นี่มันมันนะถ้าถ้าโคนมันใหญ่เนี่ยหัวมันจะดก
หัวมันจะไป
เออหัวมันจะไป
อืม
อ่ามันอย่างงั้น นี่ขนาดแค่โดนละอองไม่
ครับละอองฉีดจากทุเรียนอย่างนี้มา
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าพ่นจริงจัง <laughs> เออ
อ่า
นี่มันอยู่ที่ประมาณหกเดือนเต็ม
อ๋อหกเดือนเต็ม
มันเนี่ยนะ
ครับ
มันแตกยอดสวยนะ
สวยมาก
ใบดูใบ สังเกตดูใบนะครับ
อืม
ยิ่งฉีดก็ยิ่งต่อยอดไปเรื่อย
อ่าต่อยอดไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
มันได้กี่เดือนแล้วเนี่ยพี่
ครับ
กี่ปีนะ
ไอ้
มัน
ถ้ามัน มันหกเดือนครับเนี่ยหกเดือน
หก
อืม
เต็มแหละ
เดือน
หกเดือน
ครับ
ไปดู
ทุเรียนนี่ปีกับ
ดูแตกยอด
นู่นนู่นอะไร
ปีกับไป
สวยนะ อันนี้แรกคิดว่ามันจะตายอยู่ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
สามเดือน
ทุเรียนเนี่ย
<laughs> มันได้หญ้ามันท่วมครับเพิ่งมามีเวลามาตัดหญ้ามันจะท่วม
เออแล้วไม่ต้อง จะใช้ใช้เครื่องตัดเอาเนาะ
ใช้เครื่องตัดครับ
ครับครับครับ
ใช้เครื่องใช้เครื่อง
อืม
แล้วน้ำให้ยังไงอ่ะพี่
โอ้เนี่ย
น้ำก็ช่วงนี้ก็ ก็ให้เป็นในตามที่ว่าดินแห้งแล้วก็ให้แต่ผมไม่ค่อยได้ให้ที
อืม
จะให้ห่างๆ
ครับ
ถ้ารู้ว่ามัน
ช่วงนี้ฝนมันตก
ครับช่วงนี้มันตก
ช่วงนี้มันตกบ่อย
อืม ช่วงนี้ก็สบายหน่อย
รู้สึกว่าน้ำไม่ได้ให้มาน่าจะหลายเดือนแล้วนะ
เออ
<laughs> มันเป็นไง
มะละกอมะละกอโอ้โหมะละกอนุ่นดกเลยไหม
ทั้งหมดแล้วครับ
โอ้ไปไปชมมะละกอสักหน่อยดิโอ้โห
อ๋อ
ผักนี่มันแบบมันยุบแล้วเดี๋ยวก็จะลงใหม่
ครับอ๋อ
ฉีดหมดแล้วครับพวกถั่วพูเนี่ย
อ๋อ
ช่วงนี้ราคาไม่ดีก็เลย
ครับ
หรือไม่ชมมะละกอต้นนั้นโอ้โหยัง
<laughs>
เออ
ดกมากมะละกอ
ครับ
เออ
มันฉีดมันก็โดนละอองหมดนะ
หรือไปชม
โอเค
ฉีดพ่นอะไร
พอฉีดเพราะว่าเราใช้รถ
คือมันอยู่ใกล้กัน
ครับ
ฉีดครับถ้า
ใช้รถฉีด
อ๋อใช้รถฉีดมา
รถฉีดมันก็จะ
มันก็ไปไกล
เลยละอองอ๋อ
มันไปไกล
ครับ
เงาะนั่นก็
มะละกอ
เนี่ยครับเดียวกับปี <laughs> เท่ากับปี ปีกับสามเดือนเลยนะปลูกพร้อมกันทุเรียน
อันนี้สวนมะละกอ
เออปลูกหลังหน่อยปลูกปลูกหลังมาประมาณ
อืม
ประมาณหนึ่งปีเงาะ
ครับ
ต้นนั้น
อืม
พันเตี้ยด้วย
พันเตี้ย อันนี้มะละกอเท่ากับรูปหน้าหนูเลย
<laughs>
ลูกเต็มเต็มเลยไหม
เออ
ครับเต็มครับนี่เก็บไปแล้วครับมันเก็บแล้วเดี๋ยวมันก็เริ่มใหม่ๆ
เต็มคอเลยเต็มคอเลย อ๋อนี่เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับเก็บทุกวันก็เก็บอยู่ครับเก็บไปบ้าน
นี่นี่ นี่รุ่นใหม่
ครับอันนี้รุ่นใหม่อันนี้รุ่นมันก็แตกยอดไปเรื่อย
อ่า เออ
แต่ว่า
พอเก็บมาตั้งแต่นี่แหละครับเนี่ย
โอ
เก็บไปเรื่อ้ยๆก็แตกไปเรื่อย
ปลูกทุเรียนแซมร่องใช่ไหมพี่
ใช่ครับพอปลูกทุเรียนเสร็จเราก็ปลูก เพื่อให้น้ำมันปรับอุณหภูมิให้กับทุเรียนได้
อืมครับ
เพราะที่นี่อากาศมันจะร้อนหน้านู้น
อ่าครับครับ
ถ้าเราปลูกนี่เราลดน้ำเข้าไปเหมือนในพื้นที่มันก็จะเย็น
อ่าพื้นที่มันก็เย็นครับ
พอพื้นที่เย็นเราก็ มันก็จะโตไปด้วย
อืม
ความชื้นมีแล้วก็ฉีดพวกอันนี้ได้ตลอดปีอ่าดีดีมันดีอย่างหนึ่งมันฉีดได้ทั้งวันครับไม่เหมือนบางตัวบางตัวมันเลือกฉีดตอนเช้า
ครับครับ อ่าใช่ใช่
แต่อย่างผมไปเลือกฉีดตอนเช้าอย่างเดียวคงจะไม่ไหว
ไม่ได้เพราะงานเราเยอะ
ไม่ทันงานเพราะงานมันเยอะ
อืม
ผมต้องฉีดหมดวัน
คือเราว่างเราก็ฉีด
ดูดิลูก อันนี้คือกี่กี่วันเก็บ
ก็มันไม่ได้เน้นครับแล้วแต่ที่มันเราก็แล้วแต่พวกเขาจะสั่งเอาไปตอนไหนแล้วก็เก็บไปตอนนั้น
อืมเขาสั่งเราก็เก็บวันเถอะ
อืม
ครับก็เก็บแต่เก็บเก็บเกือบทุกวันแหละนั่นก็เก็บอยู่ไว้ใน
คือปลูกแซมได้เรื่อย
อืมเก็บทุกวัน
บ้าน เมื่อวานเก็บครับ
ๆเก็บทุกวัน
แล้วก็เก็บของเราไปเรื่อย
เขามารับที่นี่เลย
แล้วก็ไปส่งเขาตามที่
อ๋อ ไปส่งที่ตามร้านค้าตามอะไรที่เขามารับ
ครับ แล้วก็ไปส่ง ผักเผือกนี่ก็ไปส่งเขา
คือพอใจที่การใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ก็มากแล้วครับ
มาก อันนี้คือยืนยันใช่ไหมคะ
<laughs> คือยืนยันเลยครับเพราะว่า
คือไม่ได้ใช้ตัวอื่น
ไม่ใช้ตัวอื่น
ใช้
เคยใช้มาแล้วมันไม่ไม่ได้ผล
ใช้ อาร์ดีสอง
อืม
ผมมันเป็นแบบเป็นคนที่ว่า
ห้าห้าหนึ่งตัวเดียว
แบบเชื่อคนอื่นเชื่อยากมันต้องดูได้เห็นด้วยตัวเอง
อ่าต้องเรียน
ทำด้วยตัวเองเนี้ย
อืม
เรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
ครับ ก่อนจะรู้ผมก็ไม่ได้ถามใครผมก็ศึกษามาจาก YouTube นี่แหละไปหาเออของเขาดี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 ก็ลองมาฉีดพอฉีดแล้วสามวันเห็นผลเลย
อืม
ยิ่งกระโพด
อืม
กระโพดนี่ อ้อยนี่
ค่ะ
รู้สึกไวมาก
ๆเห็นชัดเจนเลย
อืมเห็นชัดเจน
ครับมันเป็นพืชอายุสั้นมันจะแตกไวเหมือนมันจะปะมันจะยากกว่าพวกนี้พวกนี้มันอาจจะช้าหน่อยเพราะอายุมันยาว
ทุเรียนเนาะ
ใช่
ทุเรียนมันจะอายุยาว
ครับเพราะพวกไอ้พวกกระโพดเนี่ยอายุมันสั้น
ข้าวโพดมะละกอเนาะ
พอฉีดสามวันมันก็เขียวผิด
ครับจะเห็นผลเร็วอ่าเห็นผลเร็วครับ
เห็นผลเร็ว
ลูกน้องผมนี่ตกใจหมดอะเห็นเห็นเอาไปให้มันฉีด
เขียวเลย ว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าวะใช่ไหม แต่
ลูกน้องให้ฉีดก็ฉีดฉีดฉีด
เออ
แต่นี่โอ้โห
<laughs> มันชื่นใจใช่ไหม
ลูกน้องบอกดีจริง
มันเห็นข้อแตกต่างแล้วมัน
ชื่นใจ
ๆครับ
ชื่นใจนะมันดี
ค่ะ
ที่ที่ที่ว่าดีที่ว่าพอใจเนี่ยสรุปเป็นข้อข้อพอจะได้ยังไงมั่ง
โอ้มันดีอะ
หนึ่ง
หนึ่ง
พูดนะมันรวมๆแล้วมันดีแหละครับ
หนึ่ง
เออ
<laughs>
คือ
รวมๆ
<laughs> มันบอกไม่
สรุป
คือดี
ถูกครับ
เห็นผลชัดเจนนะ
สรุป
อีกอย่างหนึ่งราคามันไม่แพง
อ่าหนึ่ง
อืม
หนึ่งละที่ว่าเราประหยัดต้นทุน
ราคาไม่แพง
อ่า
ได้
อ่าครับครับ
ราคา
ราคามันแค่ขวดแค่เนี้ยไม่
ค่ะ
ไม่ราคาร้อยเนี่ยเราก็ฉีดได้เยอะ
อ่า
เพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียว
ครับ
ใช้ใช้นิดเดียว
ใช้แค่ห้าซีซีเนาะ
เลยชัด
นั่นแหละคือผลดีของชาวสวนชาวไร่
ตอนนั้นยี่สิบเลย
ชัดเจนเลยเนาะชัดเจน
นี่แหละ ประหยัด
ชัดเจน
ประหยัดต้นทุนเลยชัดเจนเลย
ต้นทุนได้ยิ่งดี
อืม
ประหยัดต้นทุนได้
บางที ของบางทีอาจจะดี
อ่า
คุณภาพเท่ากันแต่
ครับ
อืม
ไปดูศึกษาราคาแล้วมันสูงลิ่ว
มันแพงกว่าครับ
อืม
นั่นมันเปลืองต้นทุนกับเราพวก
ใช่
เราชาวสวนชาวไร่
ค่ะ
อ่า
มันก็ไม่น่าใช้ยิ่งใช้ไปเงินแล้วก็ฟักออกไปออกไปออกไป
อืม
ครับครับ
ถ้าอย่างนี้
สโลสโลแกนก็คือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งลดต้นทุนเพิ่มรายได้ใช่ไหมเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้
ครับ ใช่ใช่ตัวนี้แน่นอนเลยครับ
อ่า
ห่างไกลสารเคมี
ใช่ใช่ตัวนี้ครบเลยครับ
ใช่ไหมอ่าสโลแกน
ครบ
ลูกน้องฉีดก็
สโลแกน
สบายเจ้าของฉีดเองก็สบาย
อืม ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมาปิดปากไม่ต้องไป
ไม่ต้องไประวัง
อืม
เรา
ผมก็บอกเลยบอกบอกลูกน้องฉีดไปเลย
ไม่ต้องกลัว
ฉีดไปได้
สบายใจสบายใจ
<laughs> ไปบอกว่าไม่ต้องกลัวบอก
สบายใจ
เออ
ผมก็บอกผู้ภาษากันแบบผมก็บอกกูกินมาแล้วกู
เออ
กูลองลองจิ้มใส่ปากไปแล้วไม่เป็นไร
เผลอเผลอเผลอ ฉีดไปฉีดไปนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
<laughs> อ้าวผม
มันมันก็
โดน
มันละอองมันมาโดนตัว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมก็โดนหมดแหละ
ผิวสวยอีก
ครับ
ผิวสวย
ผิวสวย
นี่ผมยังไง
เออ
ผิวดีด้วย
เออ
เออ
โดนตัว
มะละกอ
ผิวดี
เราได้
นี่ก็
เออ
ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ครับ
มะละกอไม่ผิวมันก็จะกรอบ
เวลา
เนียน
ไง
แล้วกรอบ
ครับฉีดแล้วสะ
เออ
ไม่
สามวันขึ้นนวลเลย
และกรอบด้วย
อืม
อืม
ฉีดแล้วนวล
มะละกอเวลาเข้าไปตำหรืออะไรเงี้ยก็ไม่นั่นมากเก็บไว้ได้นาน
ผิวมันเนาะ ผิวมันก็จะกรอบไง
ง้อเนี่ยครับกรอบและหวานเลยที่ผมกินนะ
อืม
รสชาติดีมาก
รสชาติอ่าแน่นอนเรื่องรสชาตินี่รับประกัน
ครับ
ครับ
พวก
ทุเรียนอีกเหมือนกัน
พวกเพลี้ยพวกแมลงพวก
ทุเรียน
ไม่มี
โรคอะไร
ไม่ไม่ครับไม่กลัวนี่ผมไม่ได้นั่นเลยนะครับนี่ผมก็
ไม่กลัวเลย อ่า
ไม่กลัว
ฉีดไว้
ครับ
มันก็ไม่มี
ไม่มีนะ
มันก็อยู่มันอย่างเงี้ย
แมลงไม่มี
อ่า
ไม่มีด้วย
แต่แล้วก็จะนี่เดี๋ยวก็จะฉีดแล้วครับเนี่ย
อ่า
อืม
เดี๋ยวได้เวลาฉีดเพราะใบทุเรียนใบมันแตกออก
แล้วแล้วแล้วฉีดอาทิตย์หนึ่งเหรอพี่อาทิตย์หนึ่งพี่ฉีดที
กว่ากว่าครับกว่า
อาทิตย์กว่า
อ๋อเกิน
ดูแลได้ถึงครึ่งเดือนอ่ะ
อ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะอยู่สิบห้าวัน
ืม
สิบห้าวัน
อ่าครับก็ได้อยู่
อ่า
บางทีกว่าเลยถ้ามันอยู่ในคาไร่อยู่ก็ต้องกว่า
ถ้าได้
โอ้
ทิ้งไว้
ถ้าได้เจ็ดวันครั้งนะโอ้โหยิ่ง
เอายิ่ง
แต่ว่า
ดีเลย
แจ๋ว
แต่ว่าบอกกับหญ้านี่ก็แข่งกันมาแล้วครับความงามของมัน
อ่า
ได้
ทุกพืช
ไม่ได้ละออง
มันละอองไง
ครับ
ไม่ได้ละออง
อ่า
ละอองมันได้
เออ
เราต้องขยันในตัดหญ้าหน่อย
ละออง
อ่า
อืม ถ้าเกิดสมมุติว่าเผื่อมีใครสนใจแล้วก็เข้ามาชมสวน
มาชมสวน
ครับ
ได้จะยินดีไหมคะ
อืม
ยินดีเนาะ
ยินดี
ยินดีครับ
อ่า
อ่ารบกวนบอกบอก
เอาเอาบอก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 เบอร์หน่อย
ที่อยู่
ก็ที่อยู่ก็
อ่าที่อยู่
ที่อยู่เอาแบบตั้งแต่บ้านเลขที่เลย
อ่า
อ่าอ่า
สี่สองสามทับหนึ่งหมู่สิบสี่ตำบลคลองม่วง
ค่ะ ของม่วง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อืม
ค่ะ
อืม
ขอขอเบอร์
ขอเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์โทร
ศูนย์แปดแปดเจ็ดสองศูนย์แปดสองห้าเก้า
อ่า
อืม
เผื่อเผื่อมีใครสนใจเนาะ
ชื่อแจ็คครับ
เผื่อเผื่อมีใครสนใจ
ครับ ติดต่อมาได้ครับแนะนำได้เข้าไป
ครับ
พี่แจ็ค
หาบริษัทเขาเลยรับผมรับประกันได้ว่าดีแน่นอน
อ่า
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 พี่แจ็คนะ
อ่า
ไม่ได้มาเตรียมมาอะไรกับผมบริษัทเพราะว่าผมเป็นคนเชื่อคนยาก
คะ
เพราะเพิ่งมา
เออ
เรื่องการ
ถึง
ถูก
ใช้ครับ
จะได้
ต้องครับ
ถ้าไม่เห็นกับตาตัวจริงนี่จะไม่ใช้อยู่แล้ว
มาศึกษาอยู่
อ่า
อ่าสนใจโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะ
ครับ
อีกเบอร์หนึ่งนะคะติดต่ออ่าศูนย์แปดเก้าค่ะแปดสองหกหนึ่งสองหนึ่งเก้าติ๊กนะคะ
อ่า
อืม
ค่ะเผื่อสนใจนะคะ
ครับ
อ่าไป
ครับ
อยากให้ใช้ครับ
อยาก
อ่า
ตัวนี้
จะให้ใช้แล้วก็
ให้ใช้อ่าใช้ดีจึงบอก
ใช้
ครับ
ต่อ
จริงใช้ดีจริง
ใช้ดี
อ่า
จึงบอกต่อค่ะ
ยอมรับครับว่าดี
หรือ อ่าหรือจะติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับ ศูนย์แปดห้าสี่แปดสองสามสามศูนย์ห้า
อ่า
ลุงแป้นครับ
อ่า
อ่าทีมงาน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็ก็ยินดีที่ได้รับใช้เกษตรกรนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแจ็คนะครับ
ขอบคุณพี่แจ๊คค่
ครับ
ที่ให้เยี่ยมชมสวน
ะขอบ
ครับ
นะครับครับครับ
คุณค่ะ